สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับทุกท่านกันเลยนะครับก็กลับมาพบกันเนาะสำหรับที่ในคลิปนี้กันแล้วนะครับก็จะเป็นนะครับในที่ในสูตรที่ผมคิดว่าน่าจะนะครับน่าจะได้ฮีนะครับเนาะจะเป็นสูตรไหนอะไรยังไงนี่ก็มาดูมาติดตามกันนะครับชุดสรุปก็ลงให้ไปแล้วนะครับลงให้ไปหลายวันแล้วนะครับเนาะใครอยากดูในชุดสรุปนี่ก็กดย้อนหลังคลิปไปดูแล้วกันนะครับลงให้ไปแล้วเด้อนะครับชุดสรุปก็ขอให้โชคดีขอให้นะครับถูกหวยขอให้มาแล้วกันนะสำหรับในชุดสรุปนะครับแล้วก็มาดูนะครับว่านะครับเลขในงวดนี้นะครับสูตรที่ผมชอบเนี่ยจะเป็นในสูตรไหนนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอให้โชคดีเฮงๆปังๆถูกหวยแล้วกันนะครับก็จะเป็นในที่ในสูตรนี้เลยนะครับก็จะเป็นในสูตรลับนะครับ เนาะ ซึ่งทำไมถึงชอบในสูตรนี้ หวดก้อนกับเขานะครับเนาะ แต่ถ้าไม่เข้าเนี่ยก็คือหลักหน่วยเนี่ยยังไงจะติดตัวเด่นมาสักตัวหนึ่งนะครับในงวดที่สูตรไม่เข้าเนี่ย นะอันนี้งวดก่อนเนาะอันนี้เมษา พฤษภามีนาเมษา16ถ้ามันไม่เข้าเนี่ยมันก็ยังเข้าในตัวเด่นนะครับในบางงวดเนี่ยเนี่ย งวดออก6 2 2 6 7 8เนี่ย เดี๋ยวก็มา2นะครับเนี่ยแต่ไม่ได้ เข้านะแต่ก็หลักหน่วยเนี่ยก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะฮะสำหรับในที่ในสูตรนี้ เนี่ยงวดของเดือนเมษาเนี่ย2 กับ 9เนาะเนี่ย ตัวเจาะไม่เข้านะครับเนี่ยมันก็ยังมาในเลขเด่นนะครับมี9นะเอาหลักหน่วยเป็นเลขเด่นเนี่ย2 กับ 9 ก็มา 9 1 เมษานะครับเนี่ยก็7 กับ 1นี่ก็มา1นะครับ ซึ่งล่าสุดมันก็มีโอกาสที่จะเป็น0 กับ 9นะครับเด่น0 9นะครับ ก็ถ้าไปดูในนะครับในสูตรนี้นะครับก็มีลุ้นเหมือนกันนะครับที่0หรือ9นะครับที่จะมานะครับซึ่งสูตรนี้ก็คือจะเป็นในเลขที่ออก1บน1ล่างนะครับ งวดที่แล้วที่ผมใช้ใน แบบนี้นะครับงวดที่แล้วเป็น9บน9ล่างเนาะเพราะว่า9มีในบน9มีในล่างนะครับก็ถือว่าก็ได้เลขเด่นมานะครับจากในสูตรนี้อยู่เหมือนกันนะครับ9บน9ล่างงวดที่แล้วเนี่ย 2 1แล้วก็6 5 4เนี่ยมาจับคู่ก็1 6เนี่ย นั่นแหละ9บน9ล่างก็ย้อนไปจนถึงปี60นะครับจะ9ในหลักไหนก็ตามขอให้มีในที่ในบนเนาะ9ในหลัก10กับหลักหน่วยเนี่ย นะครับเนี่ยแล้วก็มี9ล่างด้วยเนี่ยก็เข้าก็ในงวดนี้ก็เลยลองทำเหมือนในงวดที่แล้วดูนะครับว่ามันจะเข้าไหมเนี่ยก็เลยเอานี่แหละ เพราะว่าเลขมันออก1บน1ล่างนะครับก็จับได้3สูตรนะฮะเนี่ย2สูตรนี้ชนกันในที่ใน9กับ0นั่นแหละเป๊ะๆเลยนะฮะสำหรับในที่ใน9กับ0ในสูตรลับสูตรนี้นะครับสูตรนี้ยังไม่เคยลงสูตรให้ดูที่ไหนมาก่อนเลยนะครับไม่ลงนะครับสูตรลับเนาะเดี๋ยวลงไปมันสิหลุดนะ ลงปุ๊บหลุดปั๊บนะสูตรลงวันแรกนะครับเนาะอ่ะเนี่ยแล้วมันก็ใกล้เคียงกันนะครับเนี่ย90อันนี้เป็น567นะฮะ ส่วนอันนี้09 5ชนกันคู่เดียวเลยนะครับ5 2คู่นะครับถ้า0กับ9มาขอให้มีในนี้แล้วกันไม่รู้ว่าจะเลขดังหรือเปล่านะครับแต่หลายๆงวดที่ผ่านๆมาเนี่ยมันก็ดังแทบจะทุกงวดนะครับขนาดไม่ออกก็ยังดังอีกนะครับขนาดออกแล้วก็ยังดังอีกนะครับ5059นะครับก็ลองนำไปจับเนี่ยลองนำไปลุ้นกันดูแล้วกันซึ่งนะครับที่ผมฝันก่อน หน้านี้นะครับที่เล่าเรื่องฝันไปในคลิปก่อนๆนะครับรู้สึกว่าจะนะครับจะตรงกับเลขที่หลวงปู่นะครับเนาะ ที่ผมเคยไปถ่ายคลิปนะครับครั้งก่อนนะครับ เดี๋ยวเด้อเนี่ยครับ ไม่รู้ว่าจะยังจำกันได้หรือเปล่าน่าจะยังจำกันได้นะครับเนาะเนี่ย ที่ผม เล่าเรื่องความฝันนะครับที่ฝันนะครับเกี่ยวกับวัดนี่แหละก็เลยไปหาหลวงปู่ก็เลยได้โชคเนี่ยที่ถูก36ครั้งก่อนนะครับเนี่ยก็มี519เนาะเลขพศมรณะเนี่ยของหลวงปู่นะครับ หลวงนี่แหละหลวงปู่นวลที่ผม เล่าไปในคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่เป็นความฝันนะครับที่ว่าหลวงปู่เนี่ยนะครับไปขึ้นบ้านนะครับบ้านหลังข้างๆวัดนี่แหละนะครับบ้านเลขที่4นะครับแล้วก็นะครับหลวงปู่ก็เขียนเลข8เนาะเขียนเลข8ในคลิปเนี่ยผมวง แล้วหลวงปู่ก็เขียนวงกลมเลข8นะครับก็ ในนี้มี8ไหนก็มี81เนาะ ไม่มี8แต่มี9นะฮะเนาะ บางทีเลข8นี่ก็อาจจะเป็นเลข4ก็ได้เนาะหลวงปู่เพราะว่า เลข8กับเลข4ถ้าดูในเลขไทยตรงเนี้ยนะครับมันก็คล้ายๆกันเนาะอ่ะก็แล้วแต่มุมมองนะครับเนาะแต่ในนี้มี5 5กับ9เนาะเป็น51หรือ59ในตรงนี้สลับกันนะครับรอบนั้นที่ผมฝันนี่ก็โชคดี36เนาะรู้สึกว่ามันจะออกต่อเนื่องกันเนาะนะครับเนาะออก36หรือออก19อีกนี่แหละหรือ59เนี่ยในรอบนั้นนะครับเนาะ18ก็ออกไปแล้วเนาะครั้งก่อนนะครับเนาะ ก็ลองนำไปจับดูแล้วกันนะครับมันก็มีในสูตรนี้เนาะ มีในสูตรนี้นะครับ ซึ่งมันมีโอกาสจะมาไหมมันก็ ดูในตรงเนี้ย มันก็มีลุ้นนะครับเนาะ ในเลขที่ออก3ตัวบนนะครับ ที่เว้นมาอันนี้ใช้มา 3-4 งวดแล้วนะครับ 2-3 งวดแล้วนะครับ เนี่ยยิ่งมันไปคล้ายกันในปี60ด้วยนะครับแต่งวดที่แล้วไม่มาเนาะในตัวเด่นนะครับ เนี่ย6กับ5งวดที่แล้ว เอาในหลักหน่วยนะครับ4กับ5เนี่ยไม่มานะครับ ปกติหลักหน่วยมันจะมาเนี่ยแต่มันมาออกของในงวดนี้เอาของงวดถัดมามาออกนะครับ เนาะ17เนี่ย เพราะว่ามันออก3ตัวเหมือนกันนะครับ630อันนี้360 063อันนี้603เนี่ย นะครับ ซึ่งทำไมถึงบอกว่า มีโอกาส9กับ0นะแต่ผมว่าน่าจะเป็น0มากกว่านะครับเนี่ย ถ้าไล่ดูแบบเนี้ยนะครับงวดที่แล้ว0กับ7เนาะนะครับแต่ผมฟันให้0นะครับแต่ที่ไหนได้มันมา7อีกนะครับมา7อีกเนี่ยถ้าเอาในตำแหน่งตรงเนี้ย มันก็จะมานะครับ มาหลายงวดเลย0กับ7มา7เนี่ยมา0มา7มา7เนี่ย เท่าที่ดูแล้วมันมา7 2งวดแล้วนะครับงวดนี้น่าจะเป็น0นะครับซึ่งอันนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับเนี่ยถ้ามันออกแบบเนี้ย นำแบบนี้ไปจับเลยเนี่ยลองดูเนี่ยตรงเนี้ย5กับ3เนี่ย ก็มี3มี3มี3มี5มี3เนี่ยมันไม่ เกิน2งวดนะครับเนาะ2งวดเนี่ย3 3ก็มา2งวดแล้วก็เว้นมา5 3เนี่ย อันนี้เหมือนกันนะครับ1 5มา5มา5มา1มา5สลับกัน อันนี้8กับ0อันนี้0กับ7นะมี0เหมือนกันนะครับก็ปึ๊บมา8มาแล้ว1งวด8มา2งวด เนี่ยเว้นมันจะเว้นมา0นะครับ แล้วก็มา0อีกนะครับ เนี่ยมันมาเต็มที่2งวดหรือว่าจะออกเนี่ยเนาะ หรือว่าอาจจะออกเหมือนกันนะครับกับในนี้เพราะว่ามัน0มี0เหมือนกันอันนี้ก็0เหมือนกันก็แสดงว่าล่าสุดใครทุนน้อยนะครับเนาะ ใครทุนน้อยใครคิดว่าผมว่าน่าจะเลขดังเนาะ ซื้อไปคู่เดียวเลยนะครับ0550นะครับ0550นะครับมีโอกาสไหมนะครับมีโอกาสไหมก็มีโอกาสหมดทุกเลขนะครับเนาะแต่มันไปตรงกันกับในสูตรรวยไปดีนะครับและมักจะเป็นเลขดับนะครับไม่ค่อยออกเนาะแต่ก็ไม่แน่หรอกนะครับเพราะว่ามันก็ล่าสุดเนี่ยนะครับมันก็เคยออกไปนะครับในงวดเมษานะครับ เมษาเนี่ย ที่ออก18นะครับปกติมันออกยากมากเลยนะครับในสูตรเนี้ยแต่ก็หลังๆก็เริ่มออกแล้วนะครับเนาะหรือว่ามันจะเป็นสูตรเลขเด่นแล้วเนี่ย ในงวดมีนาเนี่ยก็เข้าบนเข้าล่างเลยนะครับ ถัดมาเนี่ยก็มาเข้าแต่งวด16เนี่ย16ก็ไม่เข้านะครับเป็นเลขดับเนาะปกติจะเป็นเลขดับนะครับ แล้วก็2 ก็ ไม่มีนะครับไม่ออกเนาะเป็นเลขดับ ก็งวดนี้ก็ไม่แน่นะครับอาจจะออกก็ได้นะครับในสูตรนี้0550แล้วก็ลองนำไปซื้อลองนำไปนะครับลุ้นนำไปจับแล้วกันนะครับเนาะ05หรือ95ชอบเลขไหนก็ขอให้โชคดีถูกหวยแล้วกันนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ